บันไดยืดหดได้ครับตัวนี้ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดเก้า เมตรครับดึงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ความยาวสูงสุดที่ทำได้ตรงนี้ก็คือ ห้าจุดเก้า เมตร หรือประมาณ หก เมตรนะครับ ดึงไปเรื่อยๆ ดึงไปเรื่อยๆ ต้องให้มันลงล็อกนะอ่าเป็นแบบนี้ครับ ยังไม่สุดครับยังไม่สุดดึงไปเรื่อยๆอืม ยังไม่หมดครับต้องดึงไปเรื่อยๆหนุนปลายยางนู่นแหละ เหยียบไว้
เดี๋ยวนักก็ต้องอยู่
<laughs> อืมอ่ะ ขึ้นต้นยางได้สบายๆทีนี้
มันไม่หักกว่าจานนี่
ไม่หักครับไม่หัก นะจับคนหนึ่งต้องจับคนหนึ่งแล้วก็ขึ้นนี่เห็นไหมเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นต้นไม้สูงๆเนี่ยสบายๆเลยนะ หกเมตรอืม ขึ้นมะพร้าวหรือจะขึ้นเก็บทุลงทุเรียนสบายๆเลยนะนี่เป็นแบบนี้ครับ อืม อืม
โอ้อันนี้เราคุยพวกเรา
นี่ โอเคเลยนะนี่ ไปทำนั่นทำนี่ได้สบายๆ อ๋อ นี่ โอเคเลยครับแข็งแรงดีฮะส่วนการเก็บก็ ไม่ได้ยากครับจับยุบเข้านี่
นึกว่าเขาไม่กดตัวนี้
อืม
เก็บเก็บวันนั้นสองคนกับตำรวจ
มันเก็บยังไงบอก <laughs> นี่ครับ ขึ้นลงสบายๆเลยนะเนี่ย เป็นแบบนี้
เวลายืดก็ยืดได้เวลาเก็บเก็บ
อืม
ได้ยังโต
อ่าวิธีการเก็บครับทีนี้ก็ เก็บกดกดนะครับ ระวังมันทับมือด้วยนะ อืมเก็บแล้วก็สั่นลง เออมันก็จะไหลมันจะค่อยๆไหลลงมาตัวไหนที่มันไม่ลงก็อ่า กดเรื่อยๆครับกดแบบนั้นกดข้างบนตะวัน เออแบบนั้นแหละจะไหลลงเรื่อยๆนี่ครับกด กดแบบนี้มันจะไหลลงเรื่อยๆครับไหลลงมาไหลลงมา ไหลลงมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าจากนั้นเราก็ กดด้านล่าง มันอาจจะติดหน่อยนะ อืม จะเป็นแบบนี้ครับกด อ่าเรียบร้อยครับนี่ โอเคนะครับหนักๆแน่นๆเลยนะนี่ดูเท่าขานะเหล็กข้างล่างนี่เท่าขาหนาๆแน่นๆ ลองไปหาใช้กันดูครับนี่หนักเลยนะเนี่ยถือว่าโอเคนะ อืมแน่นๆเลยเนาะ สบายๆเลยนี่เป็นแบบนี้ครับ